สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ATB01 วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ไฟเตอร์ตัวไหนต้นเกมฆ่าฮีโร่ได้เร็วที่สุด โดยฮีโร่ที่เป็นหนูทดลองนั้นก็คืออเลสเตอร์ ซึ่งต้นเกมของผมผมจะนับแค่เลเวล 4 เราจะไม่ออกของกันนะครับ แล้วก็จะมีแค่ rune กับพลังแฝง ที่เราเอามาซึ่งมันก็เป็นเซตที่คนนิยมใช้กันมากที่สุด ส่วนกฎการนับวิของเราเนี่ยก็จะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อ skill เนี่ยสร้างความเสียหายแก่ฮีโร่ เปิดมาที่ลิปโป้เลยนะฮะ ลิปโป้ใช้เวลาไปทั้งหมด 7.12
Sword.
แอนทิกใช้เวลาไป 11.13
No escape!
ส่วนบัตเตอร์ฟลายของเราใช้ไป 6.21 นะ ครับ มาลอดของเราใช้ไป 14.12
First blood!
เวเลสใช้ไป 6.10
First blood!
เฮียเรียวมาใช้ไป 9.12
You have defeated an enemy!
ยีน่าใช้ไป 6.11 ต่อไปเป็นปลาไหลแห้งนะฮะ ใช้ไป 8.03 ต่อไปเป็นโมทอสนะครับ ใช้ไป 11.17 ซานิด 8.05
First blood. You're no match for me.
ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ใช้ไป 8.18
First blood.
ต่อไปเป็นเอเลนใช้ไป 8.12 ทาร่าใช้ไป 17.22 เซลฟิกใช้ไป 7.24
First blood.
ซูก้าใช้ไป 10.10
First blood.
เอมิลี่ใช้ไป 5.21
Never give up.
ซูเปอร์แมนใช้ไป 19.21
First blood.
โอเมนใช้ไป 9.21
My orders are absolute.
First blood.
โลกใช้ไป 6.05 อาดูอินใช้ไป 14.18
ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ข้าจับตาดูเจ้าอยู่
ลิกเตอร์ใช้เวลา 9.14
จันสาดส่อง ย่า ย่า
ตัวนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะแต่ใช้เวลาไป 10.22
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ฟลอเรนติโนใช้เวลาไป 7.24
Demon Shuriken! First blood!
ไอรีใช้เวลาไป 17.08
First blood!
ล็อกซี่ใช้เวลาไป 11.15
Resist and die.
วอลขาดใช้เวลาไป 9.17
Can I? He's making me do it!
Careful! First blood!
ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับใช้เวลาไป 9.17 เหมือนกัน
Masterpiece! First blood!
ตัวนี้ใช้เวลาไป 10.02
First blood!
ตัวนี้ใช้เวลาไป 13 วิ
First blood!
วีโร่ใช้เวลาไป 10.21
I'm getting very, very angry.
สกัดใช้เวลาไป 7.20 สุดท้ายนะครับ บักแตงโมใช้ไป 7.14 แล้ว fighter ที่ kill ได้ไวที่สุดในต้นเกมก็เป็นเอมิลี่นะครับ แล้วผมก็ได้จัดเส้นแบ่งให้ชัดเจนนะครับ ฮีโร่ที่อยู่ด้านบนก็จะมีเอมิลี่โลก เวเลส เยน่า บัตเตอร์ไฟ เซลฟิต แล้วก็ฟลอเรนติโน สกัด ลิปโป้ ต้นเกมเนี่ย สามารถจัดการศัตรูได้ภายใน 5-7 วินะครับ ส่วนฮีโร่ด้านล่างเนี่ยก็ใช้เวลาตั้งแต่ 8 วิไปจนถึง 10 วินะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเราด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ออกมาเรื่อยๆนะครับ